สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับห้องเรียนครูปูน วันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆ มาทำกิจกรรมสร้างสรรค์เกี่ยวกับศิลปะกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าอุปกรณ์ในวันนี้จะต้องเตรียมอะไรกันบ้างค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือคุณครูจะให้ถุงนี้ไป ข้างในจะมีก้อนสำลีกลมๆแบบนี้อยู่ อุปกรณ์ชิ้นแรกคือก้อนสำลีนะคะ ต่อมา กาวค่ะ จานกระดาษที่ตัดครึ่งแบบนี้นะคะ และกระดาษสีค่ะ คุณครูจะใช้เป็นสีม่วง purple สีฟ้า light blue สีเขียว green สีเหลือง yellow และสีแดง red วิธีการทำนะคะ ให้เด็กๆ หยิบจานกระดาษครึ่งหนึ่งแบบนี้มา แล้วให้พลิกให้เห็นที่ด้านสีเทาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เด็กๆทากาว เปิดกระปุกกาวค่ะ ทากาวลงไปในบริเวณด้านล่างตรงนี้นะคะ ไม่ต้องทาหมดนะคะ ทาเพียงแค่นิดเดียว ทาตามแนวยาวมาเลยค่ะ เมื่อทากาวแล้วนะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆหยิบสีกระดาษสีที่คุณครูตัดไว้ให้แล้วนะคะ มาเติมลงไป แปะลงไปตรงกาวที่เราทาไว้เลยค่ะ เริ่มจากสีแดงนะคะ วันนี้เราจะมาสร้างสายรุ้งกันค่ะ ตามด้วยสีเหลืองค่ะ ตามด้วยสีเขียวค่ะ สีฟ้า และสีม่วงค่ะ ติดลักษณะแบบนี้นะคะ เมื่อได้แล้วเมื่อเด็กๆพลิกกลับไปอีกด้านหนึ่งจะเริ่มเห็นว่ามันเป็นสายรุ้งแล้วเห็นไหมคะ แต่ยังขาดในส่วนของก้อนเมฆ วันนี้คุณครูจะให้ทำก้อนเมฆโดยใช้ก้อนสำลีค่ะ เริ่มจากให้เด็กๆทากาวลงไป ตรงส่วนของจานกระดาษ จานกระดาษอันนี้นะคะ ให้ทากาวให้ทั่วเลยค่ะ ทาทับใบหน้าไปได้เลยนะคะ เมื่อทากาวแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้เลยค่ะ เด็กๆต้องพยายามทาให้ทั่วเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวตอนติดก้อนสำลีแล้วมันจะไม่ติดค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สายรุ้งของเราค่ะ เป็นยังไงคะ น่ารักไหมคะ สายรุ้งภาษาอังกฤษ Rainbow Rainbow เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ ให้เก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อย และล้างมือให้สะอาด แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ